สวัสดีนะครับผมก็อย่างแรกต้องขอโทษด้วยนะครับที่ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับตัวผม ส่วนหนึ่งก็เพราะว่างานยุ่งด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่มีโครงการจะทำคลิปนะครับก็มีนะแต่ไอ้ไอ้อะไรล่ะ ไอ้โครงการแต่ละอย่างนี่โอ้โหที่คิดออกมานี่ใช้เวลานานทั้งนั้นเลยนะครับไม่มีเวลาขนาดนั้น นะครับเนาะก็เลยไม่ได้ทำนะครับผมแต่นะครับแต่ เมื่อวันที่หนึ่งมีนานะครับผมกรมการแพทย์นะครับ ออก Guideline Covid ตัวใหม่มาเนาะ หลังจากที่ห่างหายไปนานครับตัว ตัวก่อนหน้านี้ก็คือเดือนเมื่อเดือนพฤศจิกาปีหกสี่โน่น นะครับหรือถ้านับเดือนก็เกือบประมาณสาม ประมาณสี่เดือนเลยนะนะครับ โดยประมาณเนาะทีนี้ก็เลยจะมาคุยครับเอาแบบเน้นๆเลยนะว่าเอ๊ะ ไอ้ที่ใหม่ๆมาที่น่าสนใจมีอะไรบ้างครับคือไอ้ที่เพิ่มมาใน guideline ใหม่เนี่ยมีมีมีเยอะพอสมควร นะครับคือของเก่าเขาก็คงไว้ของใหม่ที่เพิ่มมาก็เยอะพอสมควรนะครับแต่ผมขอเอาที่น่าสนใจเป็นหลัก ละกันนะครับอ้อนะครับส่วนหนึ่งอ๋อเดี๋ยวผมพูดไม่ใช่ส่วนหนึ่ง Guideline Covid ตัวจริงของกรมการแพทย์นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ไว้ให้โหลดที่คำบรรยายใต้คลิป ด้านล่าง นะครับเนาะ แล้วก็เอกสารตัวเนี้ยนะครับผมก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ Google Drive ไว้ให้ไว้โหลดไว้ไว้ให้โหลดนะครับที่คำบรรยายใต้คลิปข้างล่างเหมือนกันนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่านะครับเนาะ ในเอกสารชุดนี้นะครับที่ผมจะบรรยายเนี่ยนะครับผมก็ก็ต้องบอกก่อนครับอย่างเช่นถ้าตรงไหนผมมีวงเล็บไว้อย่างเช่นอ่ะอย่างเงี้ยวงเล็บ หน้าสองนะครับก็หมายถึงว่าผมเอามาจากเอาข้อมูลมาจาก guideline ตัวจริงก็คือเนี่ยครับของวันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ยนะครับ guideline Covid ตัวจริงหนึ่งมีนาคม จากหน้าที่สองนะครับเผื่อสนใจไปอ่านเพิ่มนะครับ โอเคเริ่มนะเดี๋ยวผมขยายนิดนึงนะครับจะได้อ่านง่ายๆนะครับข้อหนึ่งนะครับผม ผู้ป่วยเข้าข่ายติดเชื้อนะครับมีการใช้เกณฑ์ทางคลินิกกับเกณฑ์ทางระบาดนะครับแล้วผมก็ลงเล็บว่าหน้าสามนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย แล้วกันนะครับ โอเคเนี่ยนะครับอันนี้ guideline ตัวจริงเป็นแบบนี้นะครับหน้าเขามันจะมีเลขหน้าบอกกันครับ อันนี้หน้าหนึ่งนะครับตรงมุมขวาบนนะครับ อันนี้ก็หน้าสองใช่ไหมครับ แล้วนี้ก็หน้าสามนะครับมีเกณฑ์ทางคลินิก นะครับแล้วก็เกณฑ์ทางระบาดเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวไปที่ไฟล์ก่อน นะครับแต่ที่เจ๋งก็คือเกณฑ์ที่ว่านะครับเข้าข่ายเมื่อนะครับ แพทย์ผู้รักษาโทษครับแพทย์ผู้ตรวจรักษาสงสัยว่าเป็นโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับหน้าที่สามนะครับ มาดูกันนะครับ เนี่ยครับอันเนี้ย ผมไฮไลท์ให้โอ้อันนี้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะถ้าใครจำได้นะครับ guideline ตอน guideline ก่อนๆหน้านี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวนี้ guideline พฤศจิกาปีหกสี่เนาะนะครับผม ตอนนั้นยังไม่มีเลขหน้าใส่ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยไอ้พวกโอ้โหเนี่ยไอ้ไอ้อย่างเงี้ยครับเนาะไอ้กรอบสีเขียวนะครับ มันก็ยุ่งยากนะชีวิตจะยุ่งยากนะครับเนี่ยพอมาอันนี้ปุ๊บมันก็ยุ่งยากเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ผมชอบอันนี้ข้อ หนึ่งจุดห้า นะครับโอ้ชีวิตง่ายเลยพูดง่ายคือถ้าหมอหมอเราสงสัยคนไหนเนี่ยก็เข้าข่ายเลย นะครับ โอเคนะครับแต่ส่วนหนึ่งที่เป็นแบบนี้ก็คงเพราะว่าตอนนี้มันระบาดกันเยอะด้วยแหละนะครับเนาะ อันต่อมานะครับ ที่ที่เพิ่มมาใหม่ก็คือเพิ่มแนวทางการเนี่ยอันนี้ผมลอกชื่อมาแล้วแนวทางการคัดกรองเพื่อเตรียมความพร้อมในการดูแลผู้ป่วยโควิดแบบโรคประจำถิ่นนะครับ เอาง่ายๆก็คือแนะนำระบบที่เขาเรียกว่า โอ พี เอส ไอ นะครับหรือ Outpatient Self Isolation ถ้าคนทั่วไปจะรู้จักกันในชื่อของเจอแจกจบนั่นแหละ นะครับอันนี้จะอยู่ในหน้าสามหน้าสี่นะครับมามาดูกัน นะครับนี่ครับ flow อันนี้นะครับ อ่านี่ flow อันนี้ นี่ครับ นี่ outpatient self isolation เนี่ยนะครับผมไฮไลท์ให้ อืดนี่นะครับสีเหลืองเนี่ยนะครับไอเนี่ยเจอแจกจบนะครับ ก็จะมีว่าภาวะเสี่ยงกับไม่มีภาวะเสี่ยงนะครับถามว่าอะไรเรียกว่าเสี่ยงครับก็เนี่ยครับ เสี่ยงต่อการเป็นโควิดที่รุนแรงนั่นเองนะครับผมตัวนะอุ้ยผมก็ ไฮไลท์สยาวตัวนั้น ก็มีอะไรบ้างครับอันนี้สำคัญเนาะเน้นหน่อยแล้วกันนะครับอายุมากกว่าหกสิบ เป็น ซี โอ พี ดี เป็น ซี เค ดี เป็นโรคหัวใจหรือโรค อะไรเนี่ยโรคหลอดโรค หลอดเลือดรวมหัวใจแต่กำลังโอ้อ่านยากเอาเป็นว่าโรคหัวใจแล้วกันนะครับ โรคหลอดเลือดสมองสโตรกนะครับ ดี เอ็ม หรือเบาหวานที่คุมไม่ได้อ้วนนะครับ บี เอ็ม ไอ มากกว่าสามสิบแล้วก็เป็นตับแข็งภาวะภูมิคุ้มกันต่ำนะตับแข็ง นะครับ เอช ไอ วี อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าลิมโฟไซต์น้อยกว่าพันต่อซีซี อืมนะครับโอเค นี่สำคัญเนาะ อันต่อมานะครับก็ข้อสามนะครับ แนะนำว่าฟาวิ โทษครับในกลุ่มคนไข้ที่อาการไม่แรงไม่รุนแรงครับแล้วก็ไม่มีปัจจัยเสี่ยงปัจจัยเสี่ยงเมื่อกี้จำได้ใช่ไหมหกสิบอะไรพวกนี้อายุมากกว่าหกสิบเบาหวานคุมไม่ได้มีโรคประจำตัวโรคปอดโรคไตอะไรพวกนี้นะครับ กลุ่มที่ไม่อาการไม่รุนแรงแล้วไม่มีปัจจัยเสี่ยงแต่ guideline ปีหกสี่เขาไม่ใช่ปีหกสี่พฤศจิกาหกสี่เขาจะบอกว่าให้ฟาวิ โดยเริ่มเร็วที่สุดเนาะตอนนั้นตอนนี้เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นนี่แล้วครับอาจนะครับมีคำว่าอาจให้ฟาวิโดยเริ่มเร็วที่สุดนะครับหน้าห้ามาดูกันนะครับ ผมต้องย้อนไปอ๋อนี่ นี่ครับเนี่ยเขาไฮไลท์ตัวแดงให้ด้วยนะครับโทษนะครับอันไม่ใช่นะอันนี้ครับนี่อันนี้ นะครับแต่ถ้าเป็นตัวเดิมจะเป็นแบบนี้โทษนะครับมาดูเทียบกันเลย นี่ครับ เอาไม่ใช่โทษครับ ผมเปิดเลยแล้วมั้ง นี่ครับถ้าเป็นตัวเดิมเห็นไหม พิจารณาให้ฟาวิพิลาเวียโดยเริ่มให้เร็วที่สุดนะครับโทษนะฮะ โอ้ โทษนะไฮไลท์เกินนะเห็นไหม พอมาตอนนี้นะเปลี่ยนเป็นอ่านแล้วนะตอนนั้นเสียงแข็งนะครับใช่ไหมฮะถ้าพูดเป็นบ้านๆเนาะเสียงแข็งเลยนะพิจารณาให้ฟาวิโดยเริ่มย้ายเร็วที่สุดตอนนี้แบบอาจนะครับเสียงอ่อนๆลงนะครับผม ก็ส่วนใหญ่ก็ตอนนี้โอไมครอนอาการมันไม่ค่อยแรงนะครับ ฟาวิก็อาจจะไม่จำเป็น ครับผมประมาณนี้นะ เอ่ออันที่สี่โอ้อันนี้ข้อนี้นี่ต้องไฮไลท์เลยนะครับสำหรับ guideline ตัวนี้นะครับผม ของหนึ่งมีนาเนี่ยนะ มีการแนะนำยาฆ่าไวรัสตัวใหม่ๆนะครับ และไม่เท่านั้นไม่พอนะครับและยังแนะนำด้วยว่าอาการนานกว่ากี่วันไม่ควรใช้ยานะครับตามรูปหน้าห้านะครับ อันนี้ผมตัดรูปมาให้นะครับแต่เดี๋ยวไปดู guideline ตัวจริงดีกว่า นะครับ หน้าห้าอันนี้ นี่ครับเห็นไหมฮะ ก็ เดิมมันจะเป็นฟาวินะครับแล้วก็มีเรมเดซิเวียนะครับผม อย่างฟาวิพิราเวียก็ให้ ห้าถึงสิบ วันใช่ไหมครับไม่แนะนำให้ใช้ หากมีอาการนานกว่าสี่วันนะครับตัวนี้เหมือนจะมาแรงครับนะครับโมนูพิราเวียนะครับ ความตั้งใจดั้งเดิมของยานี้นี่ถ้าใครไปอ่านเพิ่มนะครับ search Google เอานะครับมันจะเป็น แอนตี้ไวรัสหรือยาฆ่าเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่นะครับผมแต่ก็ทดลองแล้วก็ว่าดีนะครับผมเอาง่ายๆเนาะก็เลยเอามาใช้นะครับอันนี้จะยืด หมายถึงว่า ยืดนี่หมายถึงนี่ครับอันนี้ฟาวิพิราเวียไม่แนะนำให้ใช้ยาหาก อาการนานกว่าสี่วันใช่ไหมครับอันนี้ไม่แนะนำให้ใช้ยาหากมีอาการนานกว่าห้าวัน นะครับเออก็มากกว่าฟาวิวันหนึ่งเนาะนะครับแต่ตัวที่เจ๋งหน่อยก็เนี่ยครับ เรมเดซิเวียนะครับผมไม่แนะนำให้ใช้หากมีอาการนานกว่าเจ็ดวันเออนี่นานหน่อยเนาะ แต่คิดว่าไม่น่าจะ ยาน่าจะหายากนะครับน่าจะมีเฉพาะในโรงพยาบาลใหญ่ๆนะครับหลักๆก็คงยังเป็นฟาวิอยู่ละผมว่านะครับ โอเค ครับอันนี้บอกแล้วนะครับ เขามีโดสการใช้โมนูพิลาเวียด้วยนะครับผมไม่รู้ ไม่รู้โรงพยาบาลไหนใครมีโรงพยาบาลโรงพยาบาลใครมีก็ ดีใจด้วยนะครับโดสก็คือสี่คูณสองให้ห้าวันนะครับโดสอยู่หน้าสิบ นะครับหน้าสิบ ผมเลื่อนไปเลยแล้วกันนะเลื่อนเมาส์แกรกๆนี่นะครับเนี่ย ตรงนี้นะ โอเคนะครับ มีข้อแม้เยอะเหมือนกันนะรับรองให้ใช้ ในผู้ป่วยอายุสิบแปดปีขึ้นไปที่มีความเสี่ยงต่อโควิดรุนแรงเท่านั้น นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ Teratogenic Effect ในหญิงตั้งครรภ์ทุกไตรมาสนะครับ อ๋อก็เงื่อนไขเยอะเนาะนะครับต้องใช้เฉพาะคนที่เสี่ยงรุนแรงเท่านั้นแล้วก็ คนท้องไม่น่าใช้เลย นะครับส่วนฟาวิที่รักของเรานะครับก็ยังอยู่ตรงนี้ นะครับผม โอเค ต่อเลยดีกว่านะครับมาข้อต่อไปนะครับไม่ใช้ไอเวอร์เมกตินในการรักษาโควิดนะครับเนื่องจากงานวิจัยบอกว่ามี bias เยอะ หน้าแปดนะครับ อันนี้หน้าเก้านะครับนี่นะครับ ผมต้องย้อนขึ้นไปนี่ตรง นี่ครับข้อสิบสามนะครับ ตอนนั้นเนี่ยครับตอนที่สมัยที่เป็นเดลต้านะครับผมใช้คำนี้แล้วกันนะปีที่แล้วนะครับเดลต้าระบาดนี่ตอนนั้นก็ไม่รู้ทำอะไรกันนะครับ หลายคนก็เฮ้ยเอาสั่งออเดอร์ไอเวอร์เมกตินรักษากันนะครับผม ตอนนี้ปรากฏว่าก็ไม่ใช้ไอเวอร์เมกตินแล้วนะครับเพราะงานวิจัยมี bias เยอะนะครับและในนี้เขาบอกว่าเบื้องต้นวิจัยที่ศิริราชพบว่าไม่ได้ผลนะครับพูดง่ายๆคือไอเวอร์เมกตินไม่ได้ไปต่อนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับข้อหกนะครับการรักษาอื่นๆนะครับ ซึ่งผมว่าน่าจะเคยใช้นะครับแล้วก็บางเพจแพทย์ Facebook บางเพจ น่าจะเอามาเอามาแนะนำด้วยแหละผมเห็นผ่านตา แวบๆนะครับผมตอนสมัยที่เดลต้าระบาดคือปลายปีที่แล้วอะนะครับปรากฏว่าหลายอย่างหลายอย่างก็ไม่มีงานวิจัยรองรับเขา guideline ฉบับนี้เขาก็ไม่แนะนำนะครับเช่น convalescent plasma นะครับ lopinavir ritonavir darunavir อะไรพวกนี้นะครับผม ก็ข้อมูลก็มาจากหน้าแปดกันนะเดี๋ยวผม ก๊อปมาใส่แล้วกันแป๊บนึงนะครับ อุ้ย อ่าโอเค ตรงนี้ครับเนี่ยมันจะมีหลายๆข้อนะครับ convalescent plasma ก็ ข้อสิบเอ็ดนะครับ พวกโลปิลิโตก็ข้อสิบสองอุ้ยตอนนั้นใช้กันเยอะเลยนะครับผมก็ใช้นะครับ ปรากฏว่ายังไม่มี หลักฐานหรือ evidence รองรับสักเท่าไหร่ เนาะ ข้อเจ็ดนะครับสุดท้ายนะครับต้องบอกกันนะครับต้องคุยกันหน่อยนะครับเรื่องสเตียรอยด์นะครับมีการเพิ่มคำแนะนำว่าหากผู้ป่วยมีแนวโน้มอาการมากขึ้นเร็วนะครับก็คือแย่ลงเร็วนะครับผม อาจพิจารณาให้ยานี้ได้นะครับเมื่อ เอส พี โอ ทู เอาง่ายคือ oxsat นะครับน้อยกว่า เก้าสิบหก นะครับเป็นรายๆนะครับพูดง่ายก็คือว่าเอาง่ายกว่านี้อีกนะครับก็คือถ้าแย่เร็วล่ะนะครับผมก็พิจารณาให้ได้นะเป็นรายๆไปนะครับ อันนี้จะอยู่หน้าโอ้ขอโทษนะผมไม่ได้เขียนหน้าให้ จะอยู่ในตารางนะครับ หน้าไหนเนาะน่าน่าจะหน้าสิบ ไม่ก็สิบเอ็ดนะครับขอโทษที อ๋อหน้าเก้านะครับ อยู่ในตารางหน้าเก้านะครับตรงนี้ สนใจไปอ่านเพิ่มได้ นะครับให้สเตียรอยด์ก็ต้องระวังน้ำตาลในเลือดสูงนะครับ พูดง่ายก็คือถ้าพูดแบบ หมอคุยกันก็อาจจะต้องตั้งสเกลน้ำตาลนะครับ โอเค โดสก็เขามีบอกให้ลองสนใจลองไปอ่านดูนะครับ เดี๋ยวผมต้องเพิ่ม ลงไปหน่อย ก็เนี่ยครับหลักๆก็ประมาณนี้นะ อย่างอื่นก็ที่น่าสนใจมีใหม่น่าสนใจเยอะนะครับ ลองไปอ่านดูได้ นะครับ ก็เดี๋ยวสรุปนะครับ ก็มีการใช้เกณฑ์สรุปเนาะว่าคัดเน้นๆมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีการใช้เกณฑ์ทางคลินิกเกณฑ์ทางระบาดนะครับเนาะแต่มีแต่เกณฑ์ที่น่าสนใจก็คือง่ายเลยครับ บอกว่าแพทย์สงสัยก็เข้าข่ายแล้วล่ะ นะครับ มีการแนะนำระบบ โอ พี เอส ไอ นะครับ Outpatient Self Isolation หรือเจอแจกจบนะครับ เพราะอีกหน่อยโควิดก็จะเป็นโรคประจำถิ่นแล้วนะครับ วันนี้นะครับวันที่เก้านะ คือผมอัดคลิปคลิปตอนกลางคืนนะครับ แต่ข่าววันที่เก้าบอกว่าเหมือนจะประกาศ เดือนกรกฎานะ เห็นข่าวแวบๆนะครับ ไม่รู้จะจริงหรือเปล่า ไม่ใช่จะจริงหรอกครับ คือข่าวจริงนะ แต่หมายถึงว่าจะทำจริงหรือเปล่า เดี๋ยวก็รอติดตามแล้วกันนะครับ อ่ะแล้วก็สามนะครับ อาการไม่แรงแล้วก็ไม่มีปัจจัยเสี่ยงนะครับ อาจ จากเดิมที่เสียงแข็งให้ฟาวิก็ตอนนี้เป็นเสียงเบาๆนะครับ อาจให้ฟาวินะครับผมอืม นะครับ มีการแนะนำยาฆ่าไวรัสตัวใหม่สี่ตัวนะครับ เปิดตัวมาสี่ตัว เดบิวต์มาสี่ตัวนะครับผม แล้วก็มีบอกด้วยแหละว่าอาการนานกว่ากี่วันไม่ควรใช้ยานะครับ ถ้าเป็นฟาวิก็ ถ้านานกว่าสี่วันก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ โมนูพิลาเวียนี่มาแรงนะครับ โดสสี่คูณสองให้ห้าวัน แต่ผมว่าคงไม่ได้มีทุกโรงพยาบาลนะครับ พระเอกคงตอนนี้คงยังเป็นฟาวิอยู่แหละนะครับ ไอเวอร์เมกตินนะครับ ไม่ใช้รักษาโควิดแล้วนะครับ ไม่ได้ไปต่อนะครับผม ส่วนพวก convalescent plasma นะครับโลปิลิโตดูลานาวีลิโตอันนี้ก็ไม่มีงานวิจัยรองรับ ก็ไม่แนะนำ นะครับ แล้วก็เพิ่มเรื่องสเตียรอยด์นะครับว่าถ้า อาการแย่ลงเร็วก็พิจารณาใช้นะ นะครับผม โอเคครับผมก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับผมขอโทษด้วยที่ห่างหายกันไปนาน นะครับผมขอบคุณอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ